สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน
มื้อนี้วันเกิด
พามาพามาใส่บาตรด้วยจ้ามื้อนี้วันเกิดของยาย
วันเกิด
วันเกิดของยายวันที่ยี่สิบสี่
ของแม่เฒ่าของคอย
ตุลา
เออยี่สิบสี่ตุลา
ที่ยี่สิบสี่ตุลา
เออออกมาทำบุญก่อน เนาะพี่น้อง
เตรียมน้องพอไปสิมา น้องพอเรากำลังมาด้วยจ้ะพี่น้อง
นี่นะ
อืม
เออ
อืม
มันบ่อันนั้น
นั่นแหละมาเห็น
มันบ่ของมันจะสิล่ะ
อ๋อแท็กซี่แล้ว บ่ได้ใส่บาตรยามเช้า <laughs>
อืม
ยายจาไมก้าเออไปแล้วไป ยามรอบยามรอบ มัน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  <laughs> แฟนคลับคุณยาย หลังจากพายายไปใส่บาตรวันเกิดนะจ๊ะ กลับมายามรอบ เมืองเด้อจ้าเนาะอาสิหมานหมอหมาน มันหลุนเลยจ้าพี่น้อง มันลุ้นเลยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายด้วยจ้าเด้อ ขอบ เอฟ ซี อู้ผู้บ่อน ป้าบ่อนเนี่ยนี่ ตัวใหญ่เติบปั๊บเลย อ๋อหนามันยังหลายอยู่
ยังหลายบ่ล่ะแน่เบิ่งเบิ่ง
จ้าเออแน่มึงมึงเหรอวะ
ดูแก้วอยู่
เออมันดินแซวอีดีวะ หลายอยู่ตาทอง
อืมมันยังหลายบ่ตอนนี้
เออ มันมันอยู่ในอ๋อนี่มันอยู่ หลายในขอบขอบ นั่นนั่นเพราะ เสียง นี่วะ
อืม
อืมนี่ดิ
ต้องมัดบ่
อืม
เราต้องลงเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ลองสำรวจเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเลยมึงปลาเข็งอยู่
ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็งพี่น้อง
ปลาเข็ง อืม อืม
กำลังแอะแอะอยู่
เข็ง อืม อืมน่ะ อืมอืม พี่น้องมามาจับนี่ตัวทองน่ะ อืม สำรวจเบิ่งซื่อๆสามโต
เบิ่งไม่ต้องตีปลาพี่น้อง
สำรวจสามโตกัน <laughs>
มันยังหลายอยู่พี่น้อง
อืมน่ะมันยังมีแน่อยู่นะ พี่น้อง
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ปลาดีอยู่พี่น้อง
เสียงปลาดินอีเลียนี่อุ้ยตาทองปลาคอเลยนี่
มาหน่อย
ปลาคอหน่อยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องอันนี้ น่ะมันยัง อ่ะ เห็นสิ อืม อืม
ลูปู
ลูปู
ลูปูรา งานนี้คือบริยินเสียงแอะแอะเลย
ไป นั่งมา ไป พี่น้อง อืม อ๋อเดี๋ยวพี่น้อง อืม
เสียงปลาดีด
เจ็บพอดีเลยนะ
แอะแอะเลย
ฮะ อืม อือ อืออุ้ยนั่นนั่นตะท้องมันไหลไปอุ้ยนั่น
เฮ้ย มันก็สิลงไปคุณตัว
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
วัดหมานคือเก่าพี่น้อง
หมานคือเก่าพี่น้องอุ้ย
เห็นบ่
เอออุ้ย
มัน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 ทางพี่เด้อ
มันมันมันอ่ะเดี๋ยวพี่น้องไปเป็นข้าวกี่ เอาถุงออกให้ค่อยกันนะพ่อนี่ อุ้ยอุ้ยพี่น้องในหูในตาขอโทษขออภัยเด้ออยากให้เบิ่งดีๆ อืม นี่ นี่พี่น้องมานมานอยู่
โอ้โหโอ้ บ่ลงอีหลีปูตัวนี้
บ่ บ่ลงโอ้มึง มันค่ะ
มันครบเลย
ได้อ่า ใส่ไว้คือเก่า อีกก่อน
ย่างไปเบิ่งหลุมเบิ่ง
โอ้เดี๋ยวพี่น้องตาทองว่าให้ย่างไปเบิ่งหลุมตัวนี้ใส่ไว้ก่อนเด้อจ้าเด้อ นี่เอาเทก่อนมาสั่นเด้อสิไปเบิ่งหลุม
เทป้าก่อนเด้อพี่น้องมันสิโดดออก
มันสิดอดดอด
แต่พอหน่อยโดดเร็ว
เดี๋ยวเร็วเร็วอ่ะ เดี๋ยวลูกสาวสิตาทองเทไว้แล้วลูกสาวสิไปเบิ่งพาไปเบิ่งหลุมไปพี่น้อง
ป้ามีบ่น้ำแก่ลงมันบ่ดู
ไอ้ มามาเบิ่งทีละมาเบิ่งน้ำ อืออ๋ออ๋ออยู่ มาเลยพี่น้อง จักแล้วไงหลุม มืดบ่พี่น้อง อุ้ยพอตาทอง หมานอยู่ เออ
เต้มาเลยเลยนะ
เต็มไปเลย
พี่น้อง
นี่ อาด
แก้ว
แถว ปลาคอ
โอ้โห
ปลา
แก้วเลยพี่น้องแก้ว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 ใส่กระช่างเลยอ้วนใส่กระช่าง
ปลาคอพี่น้อง
แก้ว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 
ตาทอง
เฮ้ย
นี่มันมืดมาหอนนี่พี่น้อง
อืม
นี่
บืนมาข้างที่
นี่เห็นบ่พี่น้อง
มาบ่หอด
มามาหอดบางทีล่ะ อืมนี่ พี่น้อง
แก้ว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 
ช็อตเด็ดพี่น้อง ช็อตเด็ด
นี่จะ ป่าชอ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด นี
อืม่
ช็อตเด็ดเลยพี่น้องเออ นี่ อือ
โอ้ กูบ่ได้ยินเสียงดิ
ฮะ
อยู่ทางหุ่นบ่ป่า ต้องได้ย่างมึงทาง
อืมน้อง
เสียงมัน
อู้ยมืดมากมาท่านสุดอีหลี
น่ะดีแซวอยู่
ดินแซวอีหลีพี่น้อง
แอะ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 อยู่
เอะเอะเออ อ๋ออ๋อแอะแอะ อืมปิดใบก่อน
บืนก็ตัวทีตัวแดงเนาะมัน
แมนนั่นเด้ตาทองเคลียร์ถือ
ไหน
นั่นเด้ นั่นอุ้ย
อืมบู ดูดไปบ่หอดเลยพี่น้อง
เอา ช็อตเด็ดพี่น้องมันดูดมันคือดูดไปสู่ถีบดีเนาะ
บืนมาบ่ถึงสองดี
อ๋อ
ไปตัวที
โอ้พี่น้อง
ให้เบิ่งเบิ่งมันนี่ก่อน
วิถีชีวิตป่าเนาะ นั่น เห็นไหม
น้ำยังหลายเติบอยู่
ไอ้น้ำยังไรนะ
อืม
อืม อ่ะ ไปดูต่อ มันหมานเลยวะ วันนี้มันเกิดยายคือหมานแท้หมานแบบรัวๆ
ออกเครื่องกลางแล้วมันมาเจาะ
มันออกรัวๆเลย
ตัวหนามขึ้นอยู่
อืม โอ้ยเหลืองล่ะเริ่มป้ายเริ่มเหลืองละพี่น้อง เริ่มสิได้เกี่ยวละ
เจาะวานหนึ่ง
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ตุลา สองห้าหกเจ็ด วันเกิดยาย อายุยายเท่าไหร่ตาทอง
หกสิบ
หกสิบสี่บ่
สาม สิบสามหกสิบสี่
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่
หกสิบสาม
แล้วสองห้า สองห้าศูนย์สี่พศลาวเกิดแม่นบ่ อ่า
ก็บ่ได้เป็นภาษาหลัก
พศเราเกิดนั่นแหละเราเจ้าสองสามถ้า ลูกสาวจำมาผิดตาทองเกิดพศสองสาม คุณยายเกิดพศสองสี่ ไป เพิ่นไล่เลียกันไปพี่น้องไปลุ้นต่ออีก
นี่บอพี่น้องคือมีมี
นี่บอคือมีมีด โอ
มีแท้ตัวนี้
้
บ่ขึ้น
หัวขึ้นนะ
มีกระปูตัวหนึ่ง
อืม บ่ต้องเอาไว้แล้ว
โอ้วางก่อนเดี๋ยวถึงมาเปิดทาง
เออ เออเดี๋ยวค่อยมาเปิดน้ำไว้อีกให้มันไหล
พูน เปิดน้ำให้มันเหงือดพี่น้อง
ไป
โอ้หมดครบ
หมดครบไป ไปเลย
ไปเบิ่งหน้าหน่อยสิ
ลุยต่อ โอ้บรรยากาศพี่น้อง น้ำหมอก อยู่ปลาย อืม น้ำหมอกอยู่ปลาย ต้นเขา เงียบๆให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง พี่น้อง ไปหลุนเลย อืม ลุ้นอีก มามาเนาะ ไกลแล้วไกลแล้ว หอดแล้ว
มีบ่ได้ยินเสียงดีนเลยพี่น้อง
มิดมิดบ่ บ่มิดนะ นั่น
น่ะ
งามนานอยู่
โอ้หมานดีพี่น้อง
หอมอยู่
มัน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 
มันนานเลยแหละ
ว่าแต่มิดพี่น้อง
อืม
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 ปู
อืม นะ ไป
มาเรื่อยๆพี่น้องมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆ
น้ำมันยังเหลือข้างนี้
อืมน้ำมันยังเลิกทางนี้พี่น้อง อีนี้น้ำมันไหลอีนี้พี่น้อง มองลมก็ลม มองยืนต้นก็ยืน
โอ้ยต้นหนึ่งเนี่ย
ไหน พอต้นหนึ่งโอ้ยหมดเจาะ
หมดจ่อเลย เนาะ
หมดเจาะ เก็บใส่ ขู่ยางต่อ ไป เขาหมูเพิ่นเริ่มเหลืองแล้วเนาะ
เนื้อเมื่อแล้วนะพี่น้องวางอยู่
อืมเห็นไหมพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยหลังกับเลี้ยงหลัง
ใส่ปุ๋ยหลังกับเหลืองหลังใส่ปุ๋ยก่อนกับเหลืองก่อน เดินแล้วก็เดินต่อไป
ได้ยินเสียงแดงแจ๊ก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 เลย
หอดแล้วพี่น้อง
เสียงดีด
เสียงดี
ทางไหนอีก
จับ ลายหูลายตาก็จะเข้าไปพี่น้อง
เสียงเอียงดีดพี่น้อง
เสียงดีด เดียนอยู่ทางไหนตาทอง
ดีดอยู่ทางไต่ทางใด
นั่นโอ้ดินอยู่ทางใต้พุ่น
โอ้ทางไต่ดีปูโอ้ย
โอ้ยพี่น้องนี่ดินอยู่ทางใต้
อืม
นั่น
ขูบเอาเลยพี่น้อง
โอ้ยดินทางทางใต้อีดี
ว่าแตะลินนี่น้ำหลอกผู
นั่นพุ่นทางใต้
เฮ้ย เขาต้นเดียว
เขาตัวเดียว ดินอยู่ทางใต้อีนี้นั่นนั่นเห็นบ่พี่น้อง
มันโหกบ่
มันโหกบ่ อืมนะ อืมว่าจะให้เบิ่งเนาะ
จะให้เบิ่งงาม
แต่มันดินอยู่ข้างใต้
ๆดินอยู่ทางนอกพี่น้อง
โอ้ยดินอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวสิ สิใส่ไว้ให้มันหล่น
อืมอันนี้หมอพี่น้องได้ยินเสียงบ่
หันทางลงเลยพี่น้องเปลี่ยนใหม่อีกล่ะ ไม่
ด่านเด้อจ้ะจากด่านนี้มันเอาด่านนี้ ให้ให้เขามืนลง
ใส่เขาบืนลงมาใส่
อืม
ยางบ่อันนั้นเลยมันแล่นเขาเองเลย
อืม
ดากหลอดลงตามบ่นี่
จำบ่ลองเบิ่งทีนึงเอออืมอืมวิธีการใส่
นี่
วิธีการใส่ของตา ต้องเป่งน้ำนำบ่ตา
บ่
บ่ให้ให้เขาวีนมาเอง
บืนมาอีกใส่ไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง
อืม แม่นเขาก็สิบืนมาจากนี้
เพิ่นก็สิบืนลงมาที่นี่แหละ
อืมเพราะมันมัน
เพราะว่าน้ำบกล่ะ
อออออยู่เมื่อกี้
วังหนึ่งมันเลียนมาท่ออยู่
อืมอืมอืม
อยู่
อืมเก็บไว้
ปกก่อนพี่น้องบ่ปกบ่ได้
ยายนก
นกคนสิมาจิกหมุนหมดหลอบ
อืม ขอจบคลิปเด้อจ้าเด้อ
ป้าก่อนพี่น้อง
เทปากกันพะนะก็สิขอจบคลิป หลังจาก ใส่บาตรวันเกิดยายแล้วมายาม ลอบยามหลุม กับมันหมานอยู่เด้อจ้าก็ขอบทุนทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายได้ดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊จุ๊ ถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า มาหอนเหือนนะพี่น้อง
เพื่อนประเทศให้พี่น้องเบิ่งกันสิละ
อืม
หมาน
หมอนนี่
นี่ โมแมนบ่หมานได้นี่
แอนหมาน
หมานสุดมือ
หมานทุกมือ ไม่มีคำว่าไม่หมานหมานทุกมือพี่น้องวัดมาเนี่ยนี่แต่ปลาขอตัวงามๆ ตัวใหญ่ๆ
ปลาทะเลาะ